นิทานจีนสอนลูกรักตอนชื่อร้ายคนร้าย ชาวไร่คนหนึ่งเป็นคนที่มีจิตใจดี ครั้นเมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงได้ย้ายออกจากเมืองหนึ่งไปอยู่ที่อำเภอเล็กๆ นอกเมืองชาวไร่คนนี้ได้ตั้งชื่อสุนัขของตนว่า เพชฌฆาต และตั้งชื่อเด็กรับใช้ของตนว่า ไร้ใจ ครั้นวันเวลาผ่านไปครึ่งปีชายผู้นี้เพิ่งสังเกตว่าไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนมาทักทายหรือแวะมาเยี่ยมเข ขาบ้างเลย ชาวบ้านที่ผ่านไร่ของเขาก็มักจะรีบเดินย่ำผ่านไป เมื่อเขาร้องเรียกเพื่อทักทาย บรรดาชาวบ้านเหล่านั้นก็ทักทายอย่างเสียไม่ได้ แล้วรีบเลี่ยงไปอยู่เสมอ วันหนึ่งชาวไร่ผู้นี้ได้ไปหาเพื่อนบ้านของเขาแล้วไถ่ถามว่า ไฉนชาวบ้านในตำบลนี้จึงไม่ต้องการคบหาสมาคมกับข้าบ้างเลย ผู้เฒ่าซึ่งเป็นเพื่อนบ้านจึงกล่าวว่า ชาวบ้านที่นี่ล้วนมีความเป็นมิตร และต้องการจะเป็นมิตรกับผู้มาใหม่เสมอแต่ว่า ชื่อสุนัขของเจ้ากับเด็กรับใช้ของเจ้านะสิทำให้พวกเขาหวาดกลัวและไม่อยากข้องแวะด้วย เมื่อได้ฟังเช่นนั้นชาวไร่จึงได้เปลี่ยนชื่อสุนัขของเขาใหม่ว่า กระต่ายน้อย แล้วเปลี่ยนชื่อเด็กรับใช้ใหม่ว่า ใจกว้าง หลังจากนั้นที่ไร่ของเขาก็ต้องต้อนรับเพื่อนบ้านที่ไปมาหาสู่อย่างอบอุ่นทุกวี่วันเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ